ปลิดปลิว เคว้งคว้างชีวิต ฉัน
ชัดคะ วันนี้เราสั่งเจ้าประจำจากเยาวราชมาทานกันดีไหมคะ
ผมยังไม่ค่อยหิวอะ
ถ้างั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้ค่ะ
ลอง ลอง
ค่ะ มีอะไรคะ
นี่อะไร
เออ
ผมถามว่านี่คืออะไร
คือ
คุณส่งคนมาตามดูผมเหรอ ที่คุณทำนี่คือรักผมเหรอ
ก็ใช่ไง รองหวง รองไม่ชอบให้คุณออกไปเจอใครเข้าใกล้ใคร
ผมไม่ใช่พี่ชายคุณนะ ที่ได้เอาไม่เลือก
ชัด ทำไมพูดจาแบบนี้ ทำไมต้องพาดพิงถึงพี่ชมด้วย เขาช่วยเหลือคุณทุกอย่าง ถึงเขาจะเจ้าชู้ไม่เลือกหน้า แต่เขาก็ไม่เคยไม่ดีกับคุณนะ อย่าเดินหนีรองแบบนี้
ผมไม่ได้จะเดินหนี แต่ผมจะเดินไปจากคุณ ลอง ผมขออยู่คนเดียวสักพักเถอะ ผมรับไม่ได้แล้วจริงๆเลิกโทรตามแล้วก็เลิกทำอะไรทั้งนั้น
ไม่เอาเราจะตาย
ลองก็ลองทำดูสิ ถ้าอยากเลิกกันคุณก็ทำเลย ถ้าอยากเลิกกันส่งคนของคุณมาตามผมได้เลย คุณเคยน่ารักกว่านี้นะ คุณเคยน่ารักกว่านี้มาก ลางลอง
ยอมฉันยอมเจ็บปวด ยอมร้าวรวดอุรา ยอมแม้ รักจะพา ไป เข็นฆ่าเย้ยเยินเล่น ยอมฉันยอมเจ็บปวด ยอมร้าวรวดอุรา ยอมแม่รักจะพา
วันนี้ว่างเหรอ อยากจะไปเที่ยวไหนไหม เป็นอะไรหรือเปล่า
หมอ หมอรู้จักร้านขายแผ่นเสียงไหม
ทำไมอ่ะ คุณอยากจะเล่นแผ่นเสียงเหรอ นั่นมันเรื่องของคนแก่นะ
แม่นี้ชอบฟังเพลงจากแผ่นเสียง แล้วนี่ก็ดันมาชอบเพลงที่แม่อ่อนเนี่ยร้องกล่อมทุกเช้าด้วย เลยอยากลองฟังจากแผ่นดู
โห อ่อนนี่ก็อยากฟังค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันหาฟังยาก
อืม ถ้าร้านที่มีแผ่นเพลงไทยเก่าๆด้วย น่าจะมีอยู่แค่ร้านเดียวนะ แต่หมอรู้จัก จะให้หมอถามให้ไหมว่ามีหรือเปล่า ถ้ามีเนี่ย จะให้เขามาส่งมาให้ที่บ้านไหมล่ะ
แบบนี้เรียกเฝ้าพระอินทร์ค่ะเฝ้าพระอินทร์
นิลา นิราคงสวัสดิ์
คะ อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ออกไปเอาเองดีกว่า
ให้หมอไปเป็นเพื่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวเหงานะ
เหงากับนี้อ่ะ เราสนิทกันจะตาย
วันนี้เธอเป็นแบบอยากจะมองฟ้าที่ว่างเปล่า เงาเงา คนเดียว ใช่ไหมคะ
งั้นมั้ง
พี่คะ ขอลองฟังแผ่นนี้ได้ไหมคะ เพลงลองรักอะค่ะ
อ๋อครับเชิญครับ
ยอมฉันยอมเจ็บปวด ยอมร้าวรวดอุรา ยอมแม้รักจะพา ไป เข็นฆ่าเย้ยยันเล่น อยากลองรักดูสักหน่อย จะปล่อยให้ช้ำก็จำต้องเป็น จะสุขหรือทุกข์ยากแค้นลำเค็ญ จะลองให้เห็นรักเป็นฉันใด เห็นโลกมาแล้วช่วงหนึ่ง ต้องเรียนให้ซึ้งถึงช่วงต่อไป ถึงล้มลุกคลุกคลานเท่าใด
มีคนบอกว่า แผ่นเสียงเป็นเรื่องของคนแก่
จะจำไว้สอนใจตัวเอง
ถ้าจะจริง
แล้ว คุณมาทำอะไรในที่ของคนแก่แบบนี้นะครับ หรือว่า ซื้อไปให้ใคร ผมไม่ค่อยได้ฟังเพลงไทยสักเท่าไหร่ แต่เพลงนี้ก็ เคยได้ยินผ่านๆมาบ้าง เพราะดีนะ ไม่น่าเชื่อว่าคุณจะเกิดทันด้วย
แม่อ่อนร้องทุกวัน
หึ
แม่บ้านที่ดูแลค่ะ
ตกลงคุณมีคนดูแลอยู่กี่คนเนี่ย
อ้าวคุณชัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มารับแผ่นเหรอครับ
ใช่ครับ
รอสักครู่ครับ
เออเดี๋ยวครับพี่ รวมแผ่นนี้ไปด้วยนะครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณครับรอแป๊บหนึ่ง
ธนิยื่นเงินค่าแผ่นให้คุณ คุณคงไม่รับสินะคะ
ใช่ครับ เวลาที่คุณฟังเพลงคุณจะได้คิดถึงผม แต่ถ้าคุณเลี้ยงกาแฟผม เรื่องก็จะกลับกัน ผมก็จะเป็นฝ่ายคิดถึงคุณแทน เพราะผมชอบกาแฟ
แล้วคุณดื่มกาแฟบ่อยไหมล่ะคะ
แทบทั้งวันนะ
ดีค่ะ งั้นนี่เลี้ยงกาแฟ
เขาขู่จะเลิกกับรองเลยนะพี่ชม ขู่จะเลิกเลยนะพี่ชม
คนอย่างในชัดเนี่ยมันไม่ขู่หรอก
พี่ชม นี่ไม่คิดจะเข้าข้างกันเลยหรือไง
จะให้เข้าข้างยังไงฮะ จะให้คนไปตามผัวทั้งทีก็ให้เขาจับได้ประหลาดไหมล่ะ แล้วไอ้คนที่ถูกตามที่เป็นพี่ก็ไปอย่าง นี่เป็นเจ้าชัด เจ้าชัดผู้มีโลกส่วนตัวโคตรสูงเลยแล้วไม่เคยไปยุ่งอะไรกับใครเขาเลยด้วย
ก็เพราะว่าเขาไม่เคยอะไรกับใครไง กับคนนี้รองก็เลยต้องทำแบบนี้ มันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆอีเนี่ย
<laughs> อ่ะไหนเล่ามาสิเป็นใครที่ไหนยังไง
ก็อีกคนที่โผล่มากลางงานเปิดร้านไวน์นั่นไง
ฮะ ผู้หญิงที่พี่บอกว่าเหมือนรถรถสลอยขับผ่านหน้าเหรอ
ใช่ มันเป็นน้องของจิตแพทย์ไฮโซ โปรไฟล์ไม่ธรรมดา วิธีที่มันมาป้วนเปี้ยน ก็ไม่ธรรมดา
ไอ้ไม่ธรรมดาอย่างเงี้ย ต้องระวังนะ ผัวเราก็ไม่ธรรมดา ในชัดเนี่ยเปรียบเสมือนไม้ยืนต้นนะไม่ใช่ไม้เลื้อย เข้าใจป่ะไม้ยืนต้นน่ะ ไม้ยืนต้นก็คือ ไม้ที่แข็งแรงถ้ามันลองได้ดินดีน้ำถึง location ดีมันฝังรากลงไปแล้วเราก็ จบ จบเลยนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ ทำตัวให้มันดีๆ น่ารักน่ารักอย่าโวยวายนะ นี่ถ้าพี่เตือนแล้วไม่ฟังแล้วก็เตรียมตัวเลย หย่ากันแน่
พี่ชม
จริง
ปลิว เคว้งคว้างชีวิต
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี.